สวัสดีค่ะ เปิดรายได้แม่ตั๊ก ห้า ปี ฟัน หนึ่งพัน ล้าน เรียกว่าเป็นกระแสร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊ก ที่มีชื่อเป็นกรรมการบริษัท สาม แห่งคือ บริษัทเลดี้ไทยคลับจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าห้าแปด บริษัทเลดี้ เค ทู เอ็น จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ และบริษัทแม่ตั๊กเลดี้ แปดแปดแปด จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า โดยบริษัทแรกเลิกกิจการไปแล้ว ส่วนอีกสองบริษัทมีรายได้ที่ไม่ได้มากมาย อะไรบางปีขาดทุน บางปีกำไรหลักหมื่น แต่ที่น่าสนใจคือบริษัท เค ทู เอ็น Go ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านทอง ซึ่งจดทะเบียนในปี สองห้าหกสอง กับบริษัท Lady Club ที่เพิ่งจดทะเบียนในปี สองห้าหกสาม ซึ่งไม่ปรากฏชื่อของเธอ แต่มีชื่อของสามีนั่งเป็นกรรมการร่วมกับคนนามสกุลเดียวกัน โดยบริษัทแรกนั้นที่ผ่านมาสามารถทำรายได้รวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทใน ห้า ปี แต่กลับมีกำไรสุทธิเพียง สิบสาม ล้านบาทเท่านั้น เช่นเดียวกับรายได้ของบริษัท Lady Club ซึ่งมีรายได้รวม สี่ ปีอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ทั้งที่สินค้าทั้งหมดที่ขายนั้นมีไม่กี่ชนิด อีกทั้งแบรนด์ก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก และไม่ได้มีการโปรโมทหรือวางขายในช่องทางทั่วไป อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางด้านของเบียร์ได้ชี้แจงว่ารายได้เกือบพันล้านไม่ได้มาจากธุรกิจขายครีมกันแดดอย่างเดียว แต่ยังมีอาหารเสริมและสินค้าตัวอื่นๆ และความสำเร็จส่วนหนึ่งมาจากชื่อเสียงและความไว้วางใจที่ลูกค้ามีต่อภรรยานั่นเอง ส่วนตั๊กเองก็ระบุว่าเหตุที่ไม่มีชื่อตนในบริษัททั้งสองก็เพราะตนจดทะเบียนสมรส ทำให้สามีต้องเป็นคนจัดการกับเอกสารทุกอย่าง ส่วนตนเองก็จะทำในส่วนของการจัดการการตลาดตรงนั้นไป ขอบคุณสยามนิวค่ะ